ไม่น่าเชื่อว่าเราไม่ได้เห็นเกม Mario แบบ ทู ดี Side Scroll ภาคใหม่มานานกว่า สิบเอ็ด ปี ตั้งแต่ New Super Mario Bros. U เมื่อปี สองพันสิบสอง บนเครื่อง Wii U แถมซีรีส์ New เองก็ใช้ต่อกันมาแล้วถึง สี่ ภาค ทำให้แฟนๆ ลุงหนวดแทบจะลืมความสดใหม่ของเกม Traditional ทู ดี Platformer จากแฟรนไชส์นี้ไปแล้ว แต่สุดท้าย Nintendo กับ Generation ที่ประสบความสำเร็จสุดๆ นั่นก็คือเครื่อง Switch ของพวกเขาก็ได้ออกภาคใหม่ของซีรีส์ Super Mario Bros. ในปีที่ หก ของเครื่องนี้ ที่รับรองว่าแฟนๆ Mario ไม่ว่ายุคไหน แค่เห็น trailer ก็ต้องว้าวกันทุกคน ก็ลองมาดูกันว่าจะออกมาได้สมการรอคอยหรือเปล่าใน Super Mario Bros. Wonder Review ใน Wonder Mario และผองเพื่อนยังคงต้องออกผจญภัยเพื่อจัดการกับตัวร้ายเจ้าเก่า อย่าง Bowser แต่รอบนี้เราจะไม่ได้ไปช่วยเจ้าหญิงพีชอีกแล้ว แต่จะไปตามเอาบรรดา Wonder Seeds หรือเมล็ด Wonder กลับมาและช่วยเหลือชาวเมือง Poplin ของอาณาจักรดอกไม้ที่ถูก Bowser ขังอยู่ในบ้าน ด้วยความช่วยเหลือของ Florian เจ้าชายของ Flower Kingdom และตลอดการเดินทางเราก็จะได้พบกับเหตุการณ์ประหลาดหลุดโลกจาก Wonder Flowers หรือดอกไม้มหัศจรรย์ ที่แต่ละดอกก็จะพาเราเข้าสู่โลกสุดกาวแบบไร้ขีดจำกัด ดังเช่นชื่อภาคที่แปลว่าอัศจรรย์นั่นเอง โลกใน Wonder แบ่งเป็น หก พื้นที่หรือ หก World หลักๆ ที่แต่ละ World ไม่ใช่แค่จะมีธีมต่างกัน แต่ในบาง World ยังมีมากกว่า หนึ่ง ธีมอีก โดยทั้ง หก โซนจะเชื่อมต่อกันผ่าน Petal Isles Area ที่ เจ็ด ที่อยู่ตรงกลางของ Flower Kingdom การผจญภัยในอาณาจักรดอกไม้ในแต่ละ location นั้น เราจะได้เจอกับเซอร์ไพรส์และสิ่งใหม่ๆ มากมาย ทั้งอุปสรรค ตัวช่วย และร้านค้าของ Poplin ที่มีขายทั้ง Head Up Badge หรือ Wonder Seeds โดยใช้เหรียญสีม่วงหรือ Wonder Coin ในการซื้อ แน่นอนว่าฟีเจอร์หลักของ Super Mario Bros. Wonder ก็คือบรรดา Wonder Flower ที่เมื่อเราสัมผัสกับมันเมื่อไหร่ เลเวลที่เราอยู่จะถูกเปลี่ยนเป็นโลกสุดพิสดาร และแต่ละดอกในแต่ละด่านเองก็จะให้ผลลัพธ์ที่ไม่เหมือนกันอีกด้วย ตั้งแต่ฉากสภาพแวดล้อมต่างๆ กลายเป็นมีชีวิต หรือบรรดา Piranha Plant ออกมาร่วมกันร้องเพลงประสานเสียง หรือแม้แต่ตัวละครของเราและศัตรูกลายเป็นรูปทรงประหลาดก็มี และในโลก Wonder นั้นจะมี Wonder Seed ให้เราตามเก็บอยู่ ที่ส่วนนี้ก็คือสิ่งที่ยกระดับความสดใหม่ให้กับความตื่นเต้นปกติที่เราจะได้เจอเมื่อได้เล่นเลเวลใหม่ๆ ของเกมจาก Mario แต่ด้วย Wonder Flower จะทำให้เราต้องอึ้งไปอีกขั้น ซึ่งการตามหาและก็เก็บเมล็ด Wonder Seed เหล่านี้ก็คือ progression หลักของเกมใน Flower Kingdom โดยแต่ละโซนของแต่ละ World จะมีจุดที่ต้องใช้ Wonder Seed จำนวนที่กำหนดเพื่อปลดล็อกเส้นทางไปต่อ ทำให้บางครั้งอาจจะต้องมีย้อนกลับไปมาเพื่อตามเก็บเมล็ดที่พลาดไป แถมบางด่านยังซ่อน Wonder Seed ไว้ในจุดที่เราก็คาดไม่ถึงจริงๆ และในแต่ละ World จะมีสุดยอดเมล็ดหรือ Royal Seed ที่เอามาใช้ปัดเป่าเมฆดำอันชั่วร้ายที่บ o เซอร์ใช้เป็น barrier อยู่ณใจกลางของอาณาจักร Mario Wonder ให้ประสบการณ์ที่ดีไม่ว่าจะเล่นคนเดียวหรือเล่นกับเพื่อนๆ ที่ Wonder จะรองรับการเล่นแบบ Couch Co-op หรือว่า Offline พร้อมๆกับเพื่อนถึง สี่ คน ภาคนี้จึงยกตัวละครมาร่วมผจญภัยให้เราเลือกเล่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Mario Luigi เจ้าหญิงพีช เดซี่ โทสที่มี สอง สี โทสเด็ด ที่แอบเสียดายว่าการเล่นตัวละครเหล่านี้ไม่ได้มีอะไรต่างกันเลย แค่เปลี่ยน skin และแอนิเมชันต่างๆ เท่านั้น จะมีแค่โยชิหลากสีกับแนบบิทที่จะแตกต่างจากตัวอื่นๆ แต่จริงๆก็คือ Easy Mode เพราะโดนศัตรูแล้วจะไม่ได้เป็นอะไร แต่จะไม่สามารถใช้ Power Up ต่างๆ ได้เลย อีกจุดเด่นหนึ่งของ แฟรนไชส์ Mario Brothers ก็คือ Power Up ที่ใน Wonder ก็เช่นกัน ตั้งแต่เบสิกอย่างเห็ด ดอกไม้ไฟ และของใหม่ๆ เช่นหมวกขุดเจาะ หรือดอกไม้ฟองสบู่ และที่ฮือฮาที่สุดก็คงไม่พ้นผลไม้ช้าง ที่เมื่อกินเข้าไปแล้ว ตัวละครเราจะแปลงร่างเป็นช้าง ที่นอกจากจะมีขนาดใหญ่ขึ้น ยังมีความสามารถเฉพาะ เช่นแกว่งงวง หรือสูบเอาน้ำไว้เพื่อพ่นได้อีก ที่รวมๆแล้วรู้สึกว่าอยากให้ใส่ชนิดของ Power Up เข้ามาเยอะกว่านี้หน่อย ไม่ว่าจะเอาของเดิมมาปรับหรือ Power Up ใหม่ๆ แต่ใน Wonder ก็แทนที่ความแตกต่างของตัวละครที่หายไปและ Power Up ที่ไม่ได้เยอะมาก ด้วยฟีเจอร์ Badge หรือตราที่จะได้มาจากหลายๆแหล่ง โดย Badge เหล่านี้ก็มีมากมาย และการใช้งานก็หลากหลายแตกต่าง ตั้งแต่เพิ่มสกิลพิเศษอย่างหมวกร่อน กระโดดสูง ว่ายน้ำเร็วขึ้น หรือ Double Wall Jump และพวก Passive Ability อย่างได้เหรียญเยอะขึ้น หรือเริ่มต้นด่านด้วย Power Up เห็ดตลอดเป็นต้น อีกจุดหลักที่เปลี่ยนไปของภาคนี้ก็คือในด่านปกตินั้นจะไม่ได้มีเวลามากำกับหรือกดดันอีกแล้ว ดังนั้น Wonder จึงให้อิสระในการสำรวจแต่ละฉากได้อย่างเต็มที่ แม้ว่าด่านส่วนใหญ่จะไม่ได้ยาวมากก็ตาม และนอกจากด่านธรรมดาแล้วใน Flower Kingdom แต่ละโซนยังมีด่านพิเศษที่จะได้มาซึ่ง Wonder Seed ไม่ว่าจะเป็นเก็บของให้ครบ ทำ Badge Challenge หรือแม้แต่แก้ปริศนา และแต่ละโซนเราก็จะได้เจอกับพระราชวังที่ถูกกลืนกินโดยอำนาจของบ o เซอร์ ซึ่งที่นี่เราจะได้ต่อสู้กับ Bowser Junior ที่ถือว่าทำออกมาได้น่าตื่นเต้นกว่าภาคที่มันผ่านมา นั่นก็มาจากเอฟเฟกต์ของ Wonder นั่นเอง และสำหรับใครที่หาเพื่อนมาเล่นด้วยกันไม่ได้ ตัวเกมยังมีฟีเจอร์ให้เล่นออนไลน์กับคนอื่นๆ ที่ฝั่งเราจะเห็นคนอื่นเป็นเงาอยู่ภายในเลเวล ที่สามารถช่วยเหลือกันได้ตั้งแต่ Power Up วาง Standee เพื่อโบนัส หรือแม้แต่ช่วยชุบชีวิตผู้เล่นคนอื่น ที่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอนเซปต์ในการออนไลน์ที่แหวกแนวและใช้งานได้ดีมากๆกับเกมแนวนี้ อีกสิ่งที่แฟนๆ น่าจะรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงก็คืองานภาพและเสียง ที่แม้จะเป็น ทู ดี Side Scroll แบบที่ผ่านๆมา แต่แค่เล่นแว็บแรกก็รู้สึกได้เลยว่าแตกต่างจากเดิมเยอะมากๆ ตั้งแต่ art style ของตัวละครที่ยกเครื่องใหม่ และเมื่อบวกเข้ากับโลกในอาณาจักรดอกไม้ที่แปลกตาหลากหลาย รายละเอียดที่อัดแน่น เอฟเฟกต์มากมาย มีการเล่นกับ background และ foreground ที่หวือหวาและยิ่งเข้าสู่ Wonder Effect เมื่อไหร่ก็ยิ่งวุ่นวาย ฉูดฉาดเกินจินตนาการสุดๆ ส่วนงานด้านเสียงเองก็เช่นกันที่ Wonder แทบจะไม่เหลือเมโลดี้คุ้นๆ ของ Mario ภาคก่อนๆแล้ว แต่มาในรูปแบบ theme song ที่ดู modern ขึ้น มีหลากหลายแนวตั้งแต่แจ๊สเพลินๆไปจนถึง Heavy Metal ที่ถือว่าช่วยเปลี่ยนประสบการณ์ในการเล่น Mario แบบ ทู ดี ได้ดีมากๆ แต่ทีมงานก็ยังอุตส่าห์ใส่เข้ามาเป็นกิมมิคในบางด่านให้หายคิดถึงได้อยู่ นอกจากนั้นภาคนี้ยังมีการเปลี่ยนเสียงของ Mario ที่ไม่ได้ใช้เสียงของลุงชาลส์ที่ใช้มากว่า สามสิบ ปีอีกแล้ว แต่ส่วนตัวก็ไม่ได้รู้สึกขัดแต่อย่างใด ส่วน performance นั้นก็ไม่น่าเชื่อว่าภายในฉากที่เต็มไปด้วยรายละเอียดมากมาย และ speed ของตัวเกมที่เร็ว แต่ Wonder สามารถทำ frame rate ได้ที่ หกสิบ เฟรม per sec แบบนิ่ง ๆ แม้จะมีฉากหลังไกล ๆ บางครั้งที่ drop เฟรมลง หรือในจังหวะโหลดระหว่างเลเวลและ World Map ที่แอบมีสะดุดอยู่บ้างนิดหน่อย แต่ถ้าไม่สังเกตก็แทบจะไม่รู้สึกเลย
Hey, there's someone back there.
ก็คงสามารถพูดได้เต็มปากเลยว่า Super Mario Bros. Wonder คือยุคใหม่ของ Super Mario แบบ ทู ดี ตั้งแต่งานภาพและเสียงที่ยกเครื่องใหม่หมด แถมยังหวือหวาอลังการ บวกกับตัวละครที่ขนมาให้เล่นเต็มที่แม้จะไม่ค่อยแตกต่างกันมากนัก แต่ด้วย level design ที่สุดยอดไม่เคยทำให้ผิดหวัง ระบบ badge ที่ช่วยเสริมลูกเล่นให้กับ gameplay และ Wonder Effect ที่ยกระดับความสดใหม่ของแต่ละด่านเข้าไปอีกทำให้รอบนี้ก็เป็นอีกครั้งที่ Nintendo พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า แนวเกมที่ไม่ว่าจะเก่าขนาดไหนก็ไม่มีวันตาย หากคุณตีโจทย์ได้ถ่องแท้ และมีไอเดียที่บรรเจิดพอ แถมยังแสดงให้เห็นอีกว่าเกมแนวนี้ยังเหลือพื้นที่ในการต่อยอดไปได้อีกมากมาย ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเกิดทัน Mario ยุคไหน Super Mario Bros. Wonder ก็คืออีกหนึ่งเกม ทู ดี Platformer แห่งยุคสมัยที่ไม่ควรพลาดเด็ดขาด
You don't see that every day.
และนี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก ส่วนใครที่อยากจะรับชมตัวเกมประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงแรกก็สามารถชมคลิป First Impression จากทางช่องได้ สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ Super Mario Bros. Wonder พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกม หรือกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ